นายสมชัยศรีสุทธิยากรพร้อมด้วยนายวีระสมความคิดได้เดินทางมายื่นให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบพรรครวมไทยสร้างชาติใน 5 ประเด็นประกอบด้วย 1. เอารถบัสขนคนข้ามจังหวัดมาฟังปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แจกเสื้อแจกหมวกธงกว่า 4,000 ชุดมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท มีการพาศิลปินระดับประเทศมาร้องเพลงบนเวทีเปิดตัวนายกแม้ว่าจะเป็นเพลงของพรรคแต่ก็ต้องตรวจสอบว่าเข้าข่ายจัดมหรสพหรือไม่ 4. ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีปราศัยและใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ และ 5. จัดประชุมใหญ่แต่ไม่ได้ให้ผู้เข้าร่วมเซ็นชื่อประชุมจึงมองว่าเป็นการใช้การประชุมบังหน้าจัดงานต้อนรับพลเอกประยุทธ์ ทั้งนี้ได้นำหลักฐานมายื่นประกอบคำร้องด้วยอาทิภาพถ่าย 19 ภาพคลิปวิดีโอ 8 คลิปและพยานบุคคล 1 คน นายสมชัยกล่าวว่าเรื่องนี้กกต.ต้องเร่งพิจารณาหากพบว่ามีความผิดก็ส่งให้ศาลฎีกามีคำวินิจฉัยซึ่งมองว่าทั้ง 5 กรณีนี้เข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งสสซึ่งมีโทษระวางจำคุก 1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทรวมทั้งตัดสิทธิ์รับเลือกตั้ง 20 ปีค่ะ ทางด้านนายวีระสมความคิดก็ขีดเส้นตายให้กกต.พิจารณาเรื่องนี้ภายใน 1 เดือนหากไม่ดำเนินการก็จะฟ้องเอาผิดตามมาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ